สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ครับวันหยุด พิเศษวันหยุดชดเชยก็ตื่นเช้าเลย เข้าครัวทำกับข้าวครับ กับเมนูวันนี้จะเป็นอะไรเราไปดูเลย ครับ ก่อนอื่นก็ผมได้ทอดไข่เจียวเสร็จไปแล้วก่อนหน้านี้แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเตรียมเครื่องพริกตำพริกขี้หนูกับ กระเทียมนะครับเสร็จเรียบร้อย แล้วก็อันนี้คือจะเป็นเมนูที่เราทำวันนี้ก็คือ เนื้อ ดูนะครับว่า เนื้อเราทำเมนูอะไร ใส่เนื้อลงไปนะครับ ผมจะยังไม่เปิดกระทะนะครับ เปิดไฟ ใส่เนื้อลงไป เรียบร้อย ยังไม่เปิดไฟนะครับ ผมจะปรุงใส่เครื่องปรุง พวก ซอสพวกมันหอยซีอิ๊วดำให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับถึงจะค่อยเปิด นะครับ ก็โอเคใส่ผมก็จะ เปิดแก๊สเรียบร้อยแล้ว ผมจะผัดไม่ได้ใส่น้ำมันนะครับ ก็จะ ใส่น้ำเปล่าลงไปหน่อยนะครับ เพื่อไม่ให้มันติดกระทะ นะครับ ลำดับไปก็โอเคปรุงได้ ใส่ซอสแม็กกี้ หมดพอดีนะครับ ซื้อมาแล้วครับเมื่อวานนี้ขวดใหม่ น้ำมันหอย ตาเด็กสมบูรณ์ อย่าไปใส่เยอะนะครับ ถ้าคุณไม่ชอบเค็ม เพราะมันจะเค็ม โอเคเรียบร้อยนะครับ ก็เป็น ต่อไปก็ผัดไปก่อนนะครับ มันก็จะไม่ติดกระทะ เพราะว่าเราทอดไข่เจียวไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ น้ำมัน จากไข่เจียวหมดไปแล้วเราไม่ใส่น้ำมันอะไรเลย โอเค ต่อไปก็จะเป็นซีอิ๊วดำนะครับ มันไม่ใช่ซีอิ๊วหวานนะครับ คือซีอิ๊วดำ เทค่อนข้างยากหน่อยนะครับเขย่าแล้วเขย่าอีก หัวสั่นหัวคลอนเลยนะครับ ลงยากมากครับ โอเคเรียบร้อยเราผัดเนื้อเนี่ยเราอย่าไปผัดนานนะครับยิ่งผัดนานเนื้อมันจะยิ่งแข็งนะครับ ผัดพอให้มันแบบ ผ่านไฟสุกๆมันจะนุ่มมากเลยนะครับเนื้อนะครับ แล้วแต่ความชอบเลยครับผัดให้มันเข้าเครื่องกัน รสชาติ เผ็ดอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่เราเลยใส่พริกเท่าไหร่อะไรเงี้ยใส่หอมใหญ่นะครับผมใส่หอมใหญ่ ทีเด็ดเพิ่มความหอมก็คือกะเพราแดงครับเมื่อวานไปตลาดซื้อมา เรียบร้อยกะเพราแดงใส่ไปหมดเลยนะครับ ใส่เห็นเยอะอย่างเงี้ยพอใส่ไปมันก็ เหี่ยวตามไฟไปเรียบร้อยนะครับ เหี่ยวกับไฟไปเรียบร้อย โอเคผัดให้เข้าเครื่องกัน ผัดให้มัน เข้ากันนะครับ ความหอมจากกะเพราแดงนะครับ มันจะหอมกว่ากะเพราธรรมดาครับ ไม่ใช่เชฟนะครับ แต่ทรงทำเหมือนเซียนนะครับแม่ ไม่ใช่เชฟไม่ใช่เชฟไม่เชฟอะไรทั้งนั้นนะครับ ทำกับข้าวพอกินได้ก็กินได้คนเดียวเองหรือเปล่า คนอื่นไม่รู้นะครับ เหมือนกับสีสันมันไม่ค่อยน่าทานผมก็เลยต้องใส่ซีอิ๊วดำไปอีกครั้งหนึ่ง ให้สีสันมันดูออกแบบ มีรสชาติหน่อยไม่ดูเหมือนกับจืดชืดไปหน่อยครับ เพื่อให้มันแบบมีรสชาติหน่อย สีสันมันดูแบบออก เข้มๆหน่อยนึงเนี่ย โอเคนี่ก็จะเสร็จเรียบร้อยครับเมนูเช้านี้ของเราก็คือ ผัดกะเพราเนื้อนะครับ ไข่เจียวทอดเสร็จแล้วโอเคเสร็จเรียบร้อยนี่ ดูหน้าตามันขั้นต่อไปเราก็ได้ตักข้าวเตรียมไว้รอเรียบร้อยนะครับ ก็จะเอาไข่เจียวที่เราพักไว้มา ตักใส่ข้าวแล้วก็ ทีนี้ก็เรียบร้อยตักข้าวเสร็จแล้วก็เราก็เอากะเพรา ผัดกะเพรา มาตักใส่ชาม ให้เรียบร้อย กินคนเดียวนะครับ คนเดียววันมื้อมื้อเดียว เรียบร้อยเมนูเช้านี้ ผัดกะเพราเนื้อ สูตรเชฟกระทะหลุดนะครับ รับประทานได้ก็รับประทาน รับประทานไม่ได้ก็ไปหาซื้อกินเอาครับ เรียบร้อยครับผม เมนูของเราวันนี้ผัดกะเพราเนื้อทีเด็ด สวัสดีนะครับ